สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 นะ ที่จริงเนี่ยมัน 7 กับ 9 6 กับ 4 แต่เราสลับคู่กันเฉยๆเนาะ มันต้องเป็น 9 กับ 7 9 ก็ 9 1 9 2 9 3 9 4 9 6 9 7 6 0 6 2 6 3 6 4 6 7 6 8 6 9เน้นรูดตัวเด่นเอาเด้อ แต่ที่จริงมันต้อง 7 กับ 9 นะ เดี๋ยวทำลูกศรไว้ให้ก่อน ตัวรองก็ 4 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 6 7 9 6 9 3 7 4 0 9 7 4 2 7 1 7 9 1 เนาะ ก็จับหันเอาเด้อ 6 4 7 9 6 4 9 6 7 จับหันเอานะ แต่เราก็ลงมาให้แค่นี้นะคะ เมื่อคืนนี้ของเราก็แตกเด้อ ดาวโจนส์ VIP เรา แตกบ่อย จับคู่ก็ 7 6 6 7 7 9 9 7 7 4 4 7 9 4 4 9 จับคู่เอานะคะ ง่ายดีเนาะ เราวางแนวทางไว้ 4 ตัวเพื่อที่จะจับเลข 3 ตัวเด้อเพื่อนๆทุกคน ก็จับหันเอาเด้อตรงนี้นี่ 3 ตัวนี่นะ ก็ขอให้โชคดีนะ อย่าลืมเอาลงมาซื้อดาวโจนส์ VIP ด้วยเด้อ มันชอบเข้ากันดี มันบางทีมันก็สลับกันเนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นเนาะ เป็นคำเตือนค่ะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้าวันที่ 9 นะคะ ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 7 กับ 4 50 51 52 54 57 58 80 81 82 85 87 88 เน้น 87 88 เด้อ 87 8 88 85 82 70 71 75 76 78 79 40 41 45 47 48 เลขมันจะมาเหมือนกัน มันจะต่างกันแค่ 5 กับ 8 อันนั้น 9 กับ 6 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่เอาเด้อ 5885 5775 5445 7447 7887 เด้อ นี่แหละเลข 3 ตัวเราจับไว้ให้อย่างนี้เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็จับเอาหันเอานะ 4 ตัวนี้นะ แต่เราว่ามันต้องเข้า 3 ตัวตรงๆแน่ๆเลยดาวโจนส์คืนนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเนาะ จะบอกให้กดไลค์ก็ไม่มีคนกดหรอกเนาะเอาแค่เข้ามาดูก็พอละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณน้องอีกคนหนึ่งเนาะที่เข้ามากดให้เนาะ